วันนี้กำไลขอบันทึกภาพ อุ้ย กับเจ้านกแก้วหน่อยนะคะ แหมพอจะถ่ายรูปด้วยหน่อยนี่บินหนีไปเลยนะเจ้าแก้วนะ ข้าวเช้าค่ะทุกคนค่ะ นี่แหละ กิจวัตรประจำวันนะคะ ออกรายการวิทยุแล้วก็ ทานข้าวเช้าขณะนี้เวลา ใกล้จะ 11 นาฬิกาแล้วยัง ดูนาฬิกาสิทุกคน มีเวลาบันทึกไว้เป็นหลักฐานด้วยนะ <laughs> ข้าวเช้าวันนี้นะคะ ขอนำเสนอเมนูข้าวแฉะนะคะ <laughs> ข้าวนิ่ม ข้าวแฉะของพี่บอสนะคะ กับไข่เจียวใส่ต้นหอม ข้าวแฉะๆนั่นแหละดีเนาะ ไม่ต้องเคี้ยวเยอะ แล้วก็อีกหนึ่งจานนะคะ รอคิว <laughs> ขนมจีนน้ำยาปลาช่อนค่ะทุกคน เดี๋ยวกินข้าวก่อน กินทั้งสองจานนี่แหละทุกคน มื้อเช้าของกำไล สายหน่อย อร่อยดีค่ะ กินได้เยอะ <laughs> บอส น้ำปลาหกลงไปหรือเปล่าเนี่ย
เออบอกมันติดขึ้นไป
<laughs> คนถามพี่บอสนะ บอกมันเค็มไป แต่อร่อยดี กำไลก็ชอบนะ กินไข่ บอส กำไลชอบกินไข่เจียวเค็มๆ หนูว่ามันเหม็นน้ำปลาดี มันเหม็นกลิ่นเค็มอะค่ะ
นี่ข้าวเปียกอะบอก
เขาเรียกว่าข้าวแฉะ
ข้าวเปียกข้าวแช่
บอสเรียกว่าข้าวเปียก อ๋อ ข้าวแฉะ มันนิ่มดีอร่อยดี กำไลชอบข้าวแฉะมากกว่าข้าวแข็ง
เปียกเปียกหรือแฉะตัวเดียวกันหรือเปล่า
ตัวเดียวกันไหมล่ะทุกคนความหมายเดียวกันไหมเออ
ความหมายเดียวกันไหมเนี่ย
<laughs> รู้แต่ว่าอร่อยค่ะ มันหิวมาก กินง่ายอ่ะ ข้าวแฉะมันกินง่ายจริงๆ เน้นนิดนึงนะแฉะ <laughs> กำไลชอบข้าวแฉะ ไม่ใช่ว่าชอบหรอก แต่ถ้าให้เลือกอะ ระหว่างข้าวแข็งกับข้าวแฉะ กินข้าวแฉะ ที่รีบกินไม่ใช่อะไร รีบกินข้าวให้หมด เพราะว่าอยากกินขนมจีนนะทุกคน น้ำยาปลาช่อน เพื่อนเคยถามว่า นี่ ดีเจกินข้าวเร็วขนาดเนี้ย ร่างกายเขาทันรู้หรือยังว่ากินข้าว <laughs> ร่างกายทันได้รับรู้ไหมว่ากินข้าว นี่ไง พยายามกินให้ช้าแล้วมันอยากกินขนมจีน
กินไม่เร็วหรอก
ขออภัยที่ทำให้ทุกท่านน้ำลายหยดน้ำลายย้อยนะคะ
กินไม่เร็วเพราะข้าวเป็นเคี้ยวข้าวมันแฉะ
ข้าวมันแฉะใช่มันไม่ต้องย่ำ
มันเคี้ยว
ใช่ไหม <laughs> เขาเรียกเคี้ยว
เคี้ยวข้าวเปล่าคำเคี้ยว28 ครั้ง ข้าวนิ่มๆเคี้ยว5 ครั้ง
พี่บอสบอกเคี้ยว5 ทีพอละ <laughs> ไม่ต้องเคี้ยวถึง28นะ
เออ
ผ่านไป 1 จานเห็นไหม
เคี้ยวมาก เคี้ยวมาก
นี่คือข้อดีของข้าวแฉะ <laughs> ข้าวแฉะข้าวเปียกนะ ถูกใจ บอสบอกเลี้ยงง่าย ไม่เรื่องมาก ไม่มากเรื่องจะเสียเวลาทำไมล่ะโย <laughs> คิดถึงงานเพลงเพราะๆ ของพี่เจ ได้เวลาอันสมควรแล้วทุกคน เนี่ยถูกใจถูกใจนะคะ ขนมจีนน้ำยาปลาช่อนกะทิ ทำแบบบ้านๆสไตล์ชาวอำเภอพนัสนิคมของเราใช้กะทิสดนะจ๊ะ อร่อยมากฝีมือของซอมะลิร้านดีเจนะคะอร่อยมากค่ะ
สูตรนี้ครั้ง
ฮะ
ปู่ย่าตายาย
สูตรนี้ได้มาแต่ดั้งแต่เดิมนะปู่ย่าตายายนะพี่บอสว่าอย่างนั้น
ถ่ายทอดมา
<laughs> แสดงว่าเราโชคดีมากเลยที่ได้กินนะคะ วันนี้กำไรจะพาคุณผู้ชมนะคะมาอัปเดตอาการของเจ้าแก้วเขียวแต่ตอนนี้ขอดีเจกินก่อนนะเดี๋ยวจะพาไปชมว่า เจ้าแก้วเขียวเขาไปโดนอะไรมาแล้วเขาเป็นยังไงบ้างนะคะทุกคน ลองอือนี่อะไรจ๊ะดีเจ มันอร่อยมากค่ะทุกคน <laughs> คือจะบอกถึงรสชาตินะ อันนี้เป็นสูตรดั้งเดิม ตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายบ้านกำไรก็ทำรสชาตินี้เหมือนกัน เป็นน้ำยาปลาช่อน เนื้อฟูๆเลยนะ แล้วก็ใช้กะทิจากธรรมชาตินะคะที่สำคัญคือเรื่องของรสชาติจะออกเค็มๆ แตะหวานนิดนึง นิดนึงนะ นิดนึง หวานจากกะทิแล้วก็อาจจะเพิ่มเติมอีกนิดนึง ไม่ใช่หวานนำนะเค็มตามด้วยหวานแล้วก็เผ็ดกำลังดีและที่สำคัญกินกับใบ มังลัก คิดอยู่ตั้งนาน <laughs> วันนี้นะใบมังลักแล้วก็ ถั่วงอกดิบ ถั่วงอกดิบแล้วก็กะหล่ำปีดิบนะคะ อันนี้เขาเรียกไม่รู้ว่าที่อื่นเรียกว่าอะไรแต่ ที่นี่เรียกว่าผักเหมือดผักเหมือดค่ะทุกคนคะอร่อยมาก เข้ากันมากความเผ็ดกำลังดีทุกคน อร่อยจุงเบยอร่อยมากอ่ะโอ๊ย <laughs> มันหล่นจากช้อน แบบนี้ดีกว่านะ ตอนนี้ มี นกบางตัวนะคะ แอบ จะเข้าห้อง ตอนนี้มุดเข้าไปแล้วเรียบร้อยค่ะทุกคน มุดไปแล้วนะคะมุดไปแล้วค่ะ นี่แหละเสียงที่ทุกคนได้ยินนะคะผ่านสถานีวิทยุนะคะเข้าไปแล้วนะคะตอนนี้เข้าไปแล้วเรียบร้อยค่ะเจ้าแก้วเขียวนั่นเองนะคะ วันนี้กำไรอยากจะอัปเดตอาการของน้องนะคะหลังจาก 2-3 วันที่ผ่านมานะคะน้องประสบอุบัติเหตุมา หลายๆท่านอาจจะไม่เคยทราบมาก่อนแต่ว่าแฟนเพลงคลื่น 91 ของเราก็พอจะมีโอกาสได้ทราบกันบ้างว่า เจ้าแก้วเขียวของเรานะคะ ได้เกิดอุบัติเหตุ ประสานงากับรถ10 ล้อค่ะทุกคน ไม่อยากจะเชื่อนะคะว่า เจ้าแก้วเขียวของเรานะคะหลังจากที่ประสานงากับรถ10 ล้อนะคะ ไม่ตายค่ะทุกคน <laughs> ตอนแรกเข้าใจว่าเสียชีวิตลงแล้วนะคะ มันเป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อมากๆค่ะเขาได้รับบาดเจ็บที่คอนะคะกำไรค่อยๆส่องเนาะเพราะว่าเดี๋ยวน้องเขาตกใจจะบินหนีนะคะเนี่ยที่คอของเขาตรงหน้าอกค่ะ ตรงหน้าอกแก้วโผล่หน้ามาให้ดูหน่อยตรงหน้าอกของเขาอุ้ย ไม่น่าไปเรียกชื่อเลย หน้าอกของเขาอะค่ะขนหลุดเป็นกระจุกเลย นะเขาแอบหนีออกไป จากสถานีวิทยุนะคะเกาะรถพี่บอสออกไปพี่บอสก็ไม่เห็นนะ แล้วพอพี่บอสเปิดประตูเขาก็บิน ตอนนี้อยู่ที่ถนนใหญ่นะคะพอเขาบินไปปุ๊บ โดนรถ10 ล้อชนค่ะทุกคนแก้วลองเล่าให้ฟังดิ เจ็บเปล่า ตอนแรกอะพี่บอสตกใจคิดว่าเจ้าแก้วตายแน่โดนชนปุ๊บเขาตกใจอะเขาบินออกไปเลยค่ะ เนี่ยพี่บอสคิดว่าเขาบินไปแล้วเขาคงจะไปตายระหว่างทางนะคะ ปรากฏว่า พอหลายชั่วโมงผ่านไปนะคะ เขาก็ กลับมาเนี่ย เสียงดังเหมือนเดิมแปลว่าไม่เป็นไรมากใช่ไหม ใช่ไหมแก้วขอดูหน้าอกหน่อยเป็นแผลขนาดไหน ขอดีเจกำไรดูหน่อยนะส่องดูนิดนึง
บ่าย 3 โมงบ่าย 3 โมง
กลับมาบ่าย 3 โมงพี่บอสบอกกลับมาบ่าย 3 โมงนะ ทุกคนเป็นห่วงแก้วอะค่ะร้องห่มร้องไห้คิดว่านกแก้วตายแน่แล้วคราวนี้นะคะเกิดปาฏิหาริย์ขึ้นมาคือเจ้าแก้วเขียวโดนรถ10 ล้อชนแต่ไม่ตายเห็นไหมคะหน้าอกเขาเป็นจุดดำๆเนี่ยขนหลุดเป็นกระจุกอะค่ะ กระดูกแข็งนะเรา ใช่ไหมแก้ว ใช่ไหม ทักทาย FC หน่อยแล้ว เธอเป็นนกแก้วน้อยมหัศจรรย์นะเห็นไหมหน้าอกเขาอะค่ะ อุ๊ยเห็นชัดเลยอะเนี่ยขนหลุดเป็นกระจุกอะบอสบอกรอดมาได้ค่ะทุกคน วันนี้วันที่ 16 นะคะบันทึกไว้ 16 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2566 ปาฏิหาริย์เจ้าแก้ว ประสานงานกับ10ล้อไม่ตายค่ะทุกคน <laughs> วันนี้กำไรสามารถถ่ายเจ้าแก้วได้แบบใกล้ชิดมากนะคะ
เหตุเกิดวันที่
เนี่ย
14 กุมภา
เหตุเกิดวันที่ 14 กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์พอดีเลยนะแก้ว
ผมว่าไปทำบุญมา
อ๋อพี่บอสบอกว่า
นะครับ
เมื่อช่วงเช้าพี่บอสไปทำบุญมานะ อาจจะเป็นผลบุญส่วนหนึ่งนะเจ้าแก้วนะที่ทำให้เธอรอดตายนะพี่บอสว่าอย่างนั้นนะ เป็นขวัญใจให้ FC ดีเจกำไลต่อไปนะคะแฟนเพลง 91 ชลบุรีด้วยนะคะ New Star Radio ค่ะ